กฎของทางจักรวาล คือความรักและการเคารพซึ่งกันและกัน ถ้าเรารักใครสักคน เราก็จะให้อภัยเขาได้เสมอ ไม่ว่าจะลูก สามีภรรยาหรือเพื่อน และถ้าเราเคารพใคร เราก็จะไม่ล่วงละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกัน โลกของเราก็จะน่าอยู่มากยิ่งขึ้น จากความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ส่วนกฎของมิติที่ต่ำกว่า หรือว่ากฎของโลกเรา คือพลังงานกรรม เมื่อเราสร้างสิ่งใดมา ย่อมส่งผลให้ได้รับในสิ่งที่เราสร้างหรือทำเอาไว้เสมอ เพื่อให้ทุกคนได้รับผิดชอบ ในสิ่งที่ตนเองได้กระทำเอาไว้ เพราะทุกอย่างคือพลังงานของพระผู้สร้าง จะลบทิ้งไม่ได้ ไม่ว่าเหตุการณ์นั้นๆ จะเป็นเวลาพันล้านปีที่แล้วที่เราแยกออกมาจากพระผู้สร้าง มาอยู่ในมิติที่ต่ำกว่าเพื่อหาประสบการณ์ การเรียนรู้ก็ตาม พลังงานกรรม มันจะสะสมในรอบแอตมาหรือจิตวิญญาณของเรานั่นเอง เนื่องด้วยมันเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ในสิ่งที่เราได้สร้างหรือทำเอาไว้ แล้วมันจะส่งผลกระทบอะไรได้บ้าง การเรียนรู้ที่เป็นอันตรายกับผู้อื่นก็ต้องได้รับผลการกระทำเพื่อเป็นบทเรียนในการเรียนรู้ เมื่อรู้แล้วก็ต้องมาช่วยกันแก้ไข และร่วมกันสร้างสรรค์ในสิ่งใหม่ ที่ดีและถูกต้องให้แก่โลกและจักรวาลของเรา ให้เราเคารพในทุกสรรพสิ่ง ไม่ว่าคนอื่นหรือใครที่เคยทำในสิ่งที่ผิดพลาด เราไม่ควรไปวิจารณ์ ตอกย้ำ ซ้ำเติม หรือนินทาว่าร้ายผู้อื่น เพราะทุกคนมาเพื่อหาประสบการณ์และเรียนรู้ ไม่ว่าจะคนหรือสัตว์ เราก็ไม่ควรไปทำร้ายเขา เพราะทุกคนมาจากแหล่งต้นกำเนิดเดียวกัน คือพระผู้สร้าง ทุกคนมีพลังงานของพระผู้สร้างหรือซอส ในการสร้างเสริมสิ่งที่เราคิดหรือต้องการให้สำเร็จตามความปรารถนาขึ้นมาได้ ตัวตนของพวกเราทุกคนคือพลังงาน การรับส่งพลังงานจึงสำคัญมาก การจะช่วยโลกและตัวของเราได้ดีคือการส่งแต่พลังงานที่ดีและเป็นบวกให้ได้ตลอดเวลา ปรับจิตสำนึกใหม่ที่ดี ลดทิฐิ อีโก้ อัตตา ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ส่งมอบความรักที่ไม่มีเงื่อนไข คือรักลูกเขาให้เหมือนลูกเรา รักคนข้างบ้านให้เหมือนรักตนเอง รักด้วยความเข้าใจ และช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม เพื่อให้สังคมของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้นนั่นเอง